ไหนกูเล่นขึ้นละมึงกูจะเอาให้ดิ้นเลยวันนี้มึงเล่นขึ้นเอาไปก่อน วันไหน
ตึงว่ะ
ระวังระเบิด
โอ้แม่ เฮ้ยเข้าตอนไหนอ่ะ
โอ้ยเฮียเจ็บมากตรงนี้เจ็บมาก
First blood.
โอ้ยเฮียโดนว่ะ
เข้าไม่บอกอ่ะจอน
อ่ะ
เข้าไม่บอกผมอ่ะ
ไม่ได้เข้ามันนะเข้ามาเองเฮียเอ้ย
โอ้
โอ้โทษนะโทษนะไม่ไม่ไม่
เออเราต้องเราต้องเข้าไปด้วยกันอ้าว ได้ใจได้ใจ
เข้ามายัง เห่าห่างกัน
<laughs> โอ้ยโอ้ยเฮีย
มาใช้ชีวิตไรกดอะไรขนาดนั้นนะ
ขวามานะขวามานะ
ผมเห็นละ
ขวามาว่ะจอน
เฮ้ยอุ้ยเฮียกูโดนไอ้ดรอปชนตกใจหมด เลย โลมาใกล้ยังกลางมาละ
ซ้ายมาหรือเปล่า มายังอ่ะมันมายังอ่ะ
น่าจะยังนะแต่ขวาชิดไอ้วอลละ
ซ้าย นี่ไงจอนจอนตรงนี้จอนแวะอยู่นี่ ตาย
First blood.
มาดิ <laughs>
มามาเลยวะ เริ่มมาแล้วว่ะคนดูเริ่มมา
เหมือนจะออกซ้ายว่ะโอ้โอ้โหบนบนเลยบนเลยบนเลย
ลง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 
เจ็บมาก เจ็บมาก
ข้างบนเหรอ
บนเจ็บมากใช่ ไอไวเปอร์นั่นแหละ
ที่ไหนวะอุ้ย
โดนปะ
ไม่โดน มีแต่
นี่ไงนี่ไง โลแปดเอ็กจอนเท่ากับ นักแข่งสมัยก่อน
มา
นี่
โลโลคนไหน
<laughs>
แรงไม่ได้หมดแล้ว อะไรเยอะอยู่
มันดันยังอ่ะ
เฮ้ย
เหมือนจะออกขวาว่ะ
ไม่ไม่ตีน
เหมือนจะเห็นตัวอยู่ขวาว่ะ
เออ
ใช่เลยอ่ะ
อยากชาร์จว่ะ
ตีนขึ้นตีนขึ้น มันอยู่ไหนวะอ๋อเจอละ
ซ้ายซ้ายมีนะโล
อ่าฮะ เฮ้ยมันยิงโดนได้ไงอ่ะ เจ็บมากเจ็บมากเจ็บมากโดดเม็ดหนึ่งเม็ดหนึ่ง เข้าหรือไม่เข้าวะ damage อ่ะเนี่ย
Double kill.
ไม่เข้าหรอวะ
เข้าเข้าเข้า
เออ
โอ้ย ไม่น่ารีบเลยเออ
มันยิงได้มันยิงได้
เฮ้ยไอ้นี่นะ ขออนุญาตการเล่นหน่อยแล้วกัน
มามาแล้ว
มายัง
มาแล้ว หืม
ใจเย็น
เพื่อนมาเพื่อนมาเพื่อนมาเจ็บมากเจ็บมากจอนจอนเพื่อนมาเจ็บมาก
เจ็บเจ็บเฮ้ยตัวตัวนี้เจ็บเจ็บเจ็บมากโลเม็ดเดียว
ดาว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  ตาย
Kill.
<laughs> มาดิ
ขอบคุณนะ ได้อยู่ได้อยู่ เออมันติดเต่าจริงนะ
เจ็บมากโดนไม่หนึ่ง มันมีมีดุ้งอ่ะ
ปาระเบิดติด
เอาเลยเหรอ
ลุยเลยดิครับ โอ้โหเนี่ย แม็กเจ็ดยิงไม่เข้าเลยไม่ยิงไม่เข้าเลย
First blood.
ไปตรงนั้น
ชิบหายแล้ว โอ้โห โอ้
โอ้โหเนี่ย
โอ้ ตายเลยโอ้ <coughs> สามสามอยู่ไม่ห่างไม่ห่างไม่ห่างนำได้อยู่นำได้อยู่ ไปไปเข้าไปเข้า ดาดาดา
First blood.
มาดิมาดิ มันจะไปเอาจอน่ะ
เออ
<laughs>
สวยโล
อ่าอ่าอ่า
โอ้ยเฮียเอ้ยไม่งแวบมาคู่เลยเฮีย
โอ้โห
Kill.
ไปหวันเลย
เราเราไม่เล่นใกล้ละเราไม่เล่นใกล้ละเราเล่นไกลกับมันดีกว่าเล่นระยะดีกว่า โอ้มันมีทั้งชาแวบทั้งโคโน่มึงไปเอามาจากไหนเนี่ย มันมีทั้งชาแวบทั้งโคโน่โคตรพ่อมันอะ
โอ้ยสองเม็ดไม่ตายไม่เข้า damage ไม่เข้า
เออหลักมา
สอง skill เลยเหรอ
เออมันมีทั้งชาแวบทั้งโคโน่อะ
ได้
One opportunity closes a door.
โอ้กูรักทุกอย่างเลยไอ้เหี้ยโอ้ย โคตรพ่อมันระเบิดมันมีห้าสิบล้านลูกเหรอวะไอ้เหี้ยกูหลบนู่นหลบนี่มันก็ปาอยู่นั่นแหละไอ้เหี้ย
First blood.
จบแล้วนี่กูไม่ได้นั่งงุนหงิดว่ะ ที่เปิดเวลา stream donate วันไหนอีกพรุ่งนี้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 
โอ้โห พอกันพอกันปืนรุ่นไหมรุ่นไหมรุ่นไหม
เออปะ จบแล้วขอกูโดนอ่ะ ไปนะสบายสบาย พรุ่งนี้แบบบอกเลยนะ ลืมอ่ะ
อีกละ ดาวดาวหนึ่งดาวหนึ่งจอนจอนจอนดาวหนึ่งแล้วแวร์ดาวมันชุบมันจะไปชุบมันจะไปชุบมันจะไปชุบหน้าบ้านเลยหน้าบ้านหน้าบ้านฟาร์มเลย ยิงก่อนยิงก่อนนะไม่ไม่ต้องซ้ำยิงเลยยิงเลย เออ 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 จอนจะเกิดมังกรขึ้นถิ่น
<laughs> เจอกับเออมานานมาละ
โอ้สไนด์อีกละ
เยอะนะ ลงลงไปเอาแล้ว ลงหนึ่งโล
ลงล่างปะ ไอ้เหี้ย skill เต่าอ่ะจอน ดาวหนึ่งดาวหนึ่งดาวหนึ่งจอน จอนเอา
โดนระเบิดตัวเองตาย
เอา อะไรอ่ะ
ไอ้เหี้ยมันเปิดโคโน่อ่ะไอ้เหี้ย
โอ้ โห อะไรอ่ะ
แก้ได้ลงเอาใหม่ดิ ไอ้เหี้ยกูปวดหัวเมื่อกี้มันเกิดอะไรขึ้นวะ ไอ้นี่อันนี้กูจริงอันนี้ตาได้แต่อันนี้กูไม่ขัดเลยไอ้ก็